เกาหลีใต้เริ่มแล้วค่ะ ทดลองทำงาน 4 วันครึ่ง โดยรัฐบาลจ่ายเงินชดเชยให้ 8,000 ล้านวอนนะคะ ให้กับบริษัทที่เข้าร่วมค่ะ เกาหลีใต้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่ทำงานหนักติดอันดับโลกเลยนะคะ กดปุ่ม refresh การทำงานใหม่ค่ะ เปลี่ยนแปลงการทำงาน 1 สัปดาห์ทำงานแค่ 4 วันครึ่งค่ะ การทดลองการทำงานนะคะ 1 สัปดาห์ทำงานแค่ 4 วันครึ่ง ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่แน่อาจจะเป็นการเปลี่ยนสมการในการดำเนินชีวิตของคนทำงานไปเลยก็ได้ค่ะ เกาหลีใต้เป็นประเทศที่ทำงานมากที่สุดในเอเชีย และก็ติดอันดับ 5 ของโลกนะคะ ในการทำงานหนักนะคะ ข้อมูลเหล่านี้มาจาก OECD ปี 2021 ค่ะ มีคนตายเพราะทำงานหนักค่ะ และก็มีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลกนะคะ ข้อมูลปี 2022 ค่ะ ส่งสัญญาณสังคมสูงวัย และแรงงานลดลง กลายเป็นวงจรลบในเศรษฐกิจในอนาคตของประเทศนะคะ ปัญหาดังกล่าวนะคะ ในปี 2025 รัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญนะคะ จากปัญหาที่พูดไป ก็เลยกำหนดให้มีการทำงาน 1 สัปดาห์ทำงาน 4 วันครึ่งค่ะ เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ เริ่มต้นที่จังหวัดคยองกี ใกล้กรุงโซล เป็นพื้นที่แรกที่จะทดลองแบบจริงจังในการกำหนดให้พนักงานทำงาน 1 สัปดาห์ทำงาน 4 วันครึ่ง โดยมีบริษัทที่เข้าร่วมนะคะ มีพนักงานบริษัททั้งหมดนะคะที่เข้าร่วม 67 บริษัท แล้วก็มีบริษัทเอกชนอีก 1 บริษัทเข้าร่วมในการทดลองทำงาน 4 วันครึ่งใน 1 สัปดาห์ เป็นที่เริ่มต้นจริงจังนะคะ